สวัสดีพี่น้องสายเลือด Blockchain ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กับบรรยากาศวันพฤหัสบดีที่ถือว่าใช้ได้เลยสำหรับตลาดคริปโตเคอเรนซีของเรา วันนี้มี สาม เรื่องมาแบ่งกัน เรื่องแรกจะพูดถึง Dogecoin มีหัวข้อข่าวออกมาบอกว่ามหาเศรษฐี Tesla คุณ Elon มัสก์กลับมาสนับสนุน Dogecoin อีกครั้งหรือเปล่านะครับ มาตามเรื่องนั้นกัน เรื่องต่อไปจะเป็นไฮไลท์ของคริปโต community นั่นก็คือสหรัฐอเมริกานะครับ ตอนนี้กลายเป็นผู้นำในเรื่องของ Bitcoin Mining แล้ว หลังจากที่แน่นอนนะครับ ประเทศจีนก็แบนแล้วแบนอีกในเรื่องของการขุดนะครับ ตอนนี้สหรัฐอเมริกามี hash rate เนี่ยอันดับหนึ่งของโลกนะเพื่อนๆ ส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับ ก็จะมาพูดถึง Polka Dot นะครับ เราเห็นได้แล้ววันนี้ราคาของ Dot เนี่ยพุ่งกระฉูดเลยนะครับ หลังจากที่มันมีข่าวออกมาในเรื่องของ Parachain Auction นะครับ จะเปิดประมูลอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ มาอัปเดตสั้นๆกันในเรื่องของ Polka Dot นะครับ มาพูดถึง Dogecoin ของเราก่อนเพื่อนๆนะครับ คือข่าวนี้ต้องขอเรียนนะฮะ มันจะไม่ใช่ข่าวแบบ ในเรื่องดีตรงๆนะเพื่อนๆ แต่มันเป็นอารมณ์ของ Doge Community ที่รู้สึกว่ากลับมาฮึกเหิมเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่หัวข้อข่าวนี้เขาบอกว่ามหาเศรษฐี Tesla Elon Musk ส่งสัญญาณสนับสนุน Dogecoin อัปเดต หลังจากที่ Bitcoin มันเริ่มติดจรวดนิดหนึ่งนะครับ คือ มันมีเหตุการณ์อย่างนี้เพื่อนๆนะครับ คุณบิลลี่มาร์คัสเนี่ยแกเข้าไปทวีตในเรื่องของ Dogecoin นะครับ แกบอกว่า node มันสำคัญมากนะครับ มันเป็นตัวขับเคลื่อน network มัน validate transaction แล้วทำให้ Blockchain มันอัปเดตได้ทันท่วงทีนะครับ มันเป็นเรื่องดีที่เราจะอัปเดตเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งสี่จุดสี่ ซึ่งจะทำให้ transaction ของ Dogecoin เนี่ยมันถูกลงนะครับ จริงๆ เขาเขียนอีกยาวเฟื้อยเลย แต่ไฮไลท์สำคัญก็คือคุณ Elon มัสก์แกเข้าไปยกนิ้วโป้ให้นะครับ เหมือนกับว่า อืม ใช้ได้สุดยอดนะครับ และอีกทวีตหนึ่งนะครับ คุณบิลลี่มาร์คัสแกก็บอกว่า ถ้าคุณไม่ run Dogecoin node นะ คุณคือซาตานนะครับ พี่ Elon มัสหรือคุณ Elon มัสแกก็เข้าไปเขียนว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเหมือนกับเห็นด้วยนะครับ และเช่นกันนะ รูปนี้นะเขาบอกว่านี่คือ Doge Community นี่คือผมนะครับ เป็นรูปขำๆ เป็นมีมขำๆ คุณ Elon มัสแกก็เข้าไปหัวเราะในนั้นนะเพื่อนๆ นี่แสดงให้เห็นถึงอารมณ์การเปลี่ยนแปลงนะครับ ว่าสมัยก่อนหลังจากที่แกเงียบมาหลายอาทิตย์นะ เกือบเป็นเดือนนะเพื่อนๆนะครับ แต่ใน Doge Community ก็คุยกันนะว่าตอนนี้แกกำลังอารมณ์ดีนะเพราะว่าถ้าใครที่ตามข่าวในเรื่องของคุณ Elon มัสเนี่ยเมื่อ สามสี่ วันที่แล้วนะครับ มีข่าวออกมาเพียบเลยในเรื่องของการที่แกมาตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้วในเรื่องของมหาเศรษฐีนะครับตำแหน่งมหาเศรษฐีเนี่ยแซงแข่งกันไปแข่งกันมากับคุณเจฟเบโซสนะครับ ทีนี้คุณเจฟเบโซเพื่อนๆ เมื่อไม่ไม่กี่วันก่อนนะครับ แกทวีตเหมือนกับว่าให้กำลังใจพวกสตาร์ทอัพประมาณนี้นะครับ แกพูดประมาณนี้นะ แกบอกว่า อย่าให้ใครมาบอกเราว่าเรามีความสามารถขนาดไหนว่าเราทำอะไรได้เราทำอะไรไม่ได้ ครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะครับ มีหลายคนเคยบอกว่า Amazon เนี่ยบริษัทของแกเนี่ยน่าจะไปไม่รอด น่าจะล่มล่มสลายนะ น่าจะ fail แต่วันนี้เขาบอก Amazon is one of the world's most successful companies นะครับ ก็คือเป็นบริษัทที่ มีการประสบความสำเร็จอันดับหนึ่งของโลกอะนะครับหนึ่งในบริษัทที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของโลก คุณ Elon มัสก์ของเราแกเข้าไปเนี่ยเพื่อนๆให้เหรียญเหรียญเงินนะครับ ประมาณว่าคุณคือที่สองนะคุณไม่ใช่ที่หนึ่งนะคุณคือที่สองผมเป็นที่หนึ่งเพื่อนๆนะฮะนี่คือแสดงให้เห็นถึงความขี้เล่นความ อีโก้ของเศรษฐีนะซึ่ง คนธรรมดาอย่างเรานึกไม่ออกหรอกนะครับมีเงินอันดับหนึ่งอันดับสองของโลกแล้วอ่ะนะคือของเราเนี่ยนะได้ไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ที่เราต้องการจะไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวจะไป เที่ยวป่าเขาไปไหนก็ได้เนี่ยเราถือว่านั่นก็คือสุดๆแล้วของชีวิตเรานะฮะแต่ของแกเนี่ยคือซื้อได้ทุกอย่างนะไป ไปนะไปในอวกาศก็ได้อะไรก็ได้นะฮะแต่ก็ยังมีอันดับหนึ่งอันดับสองนะครับทั้งนี้ทั้งหมดนี้มันก็สร้างความคึกคืนให้กับ Doge Community ว่าเออหรือแกกลับมาแล้วนะครับอย่าลืมนะเพื่อนๆในเรื่องของ Doge Foundation นะครับคุณ Elon มัสก์แกก็มีตัวแทนใน Doge Foundation และแน่นอนในการส่ง Doge ไป Moon ไตรมาสแรกของ สองพันยี่สิบสอง ทุกอย่างมันยังเหมือนเดิมนะครับรวมไปถึง Doge Ethereum Bridge เอยอะไรเอยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่อาจจะยังติดดอยอยู่นะอย่าเพิ่งหมดหวังนะเพื่อนๆนะครับทุกอย่างมีการขับเคลื่อนหลายอย่างก็ขึ้นอยู่กับ Bitcoin ด้วยพอสมควรนะครับเอาล่ะนั่นคือเรื่องของ Doge จบไปนะมาดูไฮไลท์ที่สองซึ่งทำให้ ตลาดคริปโตทั่วโลกเนี่ยรู้สึกมีความสุขกับเรื่องนี้นะครับสหรัฐอเมริกากลายเป็นผู้นำ Bitcoin Mining หรือการขุด Bitcoin หลังประเทศจีนแบนเรื่องการขุดและนโยบายคริปโตต่างๆนะครับเหตุผลที่ Doge Crypto Community ขออภัย เหตุผลที่ Crypto Community มีความสุขกับเรื่องนี้เพราะอะไร เพราะบรรยากาศบนตลาดทุกครั้งที่มีข่าวจากจีนในเรื่องของการขุดในเรื่องของการแบนอะไรต่างๆเนี่ยมันมีผลกระทบโดยตรงต่อให้เราสนหรือไม่สนก็ตามว่าจีนไม่มีค่าในเรื่องของ Bitcoin Mining นะฮะ มันมีผลต่อตลาดนะฮะแต่ตอนนี้นะครับถ้าเราเห็นเนี่ยนี่ตามกราฟนี้นะเพื่อนๆสีเหลืองนี่ของประเทศจีนนะครับ hash rate ของเขาตกไป สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆสหรัฐอเมริกานะครับตอนนี้มีเขาเรียกคือ market share นะครับหรือว่า hash rate share เนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เป็นผู้นำแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อเดือนเมษายนปีนี้นะครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยมี hash rate หรือ market share อยู่ที่ สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายถึงตอนนี้ของอเมริกาเนี่ยขึ้นมา หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว คาซัคสถานกับรัสเซียก็เช่นกันนะครับเพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อยยี่สิบ และก็ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแน่นอนนะครับประเทศเขาค่าไฟถูกนะครับแต่เนี่ยแหละนะครับนี่ก็คือไฮไลท์ที่ทุกคนพูดถึงในวันนี้ว่าตอนนี้นะอุ่นใจขึ้นมาสหรัฐอเมริกา hash rate สูงนะครับแล้วก็ดราม่าน้อยกว่าเยอะถึงแม้ว่าจะมีดราม่าแต่ก็น้อยกว่าเยอะนะเพื่อนๆแต่เนี่ยนะครับเพื่อนๆผมผมลองนึกขำๆดูนะ ถ้าเกิด วันหนึ่ง Bitcoin มันไป หนึ่งแสน ดอลลาร์อย่างที่ Plan B เขาประเมินไว้เนี่ยนะฮะ ผมว่าถ้าเกิด Doge เออไม่ใช่ถ้าเกิด crypto community ขออภัยนึกถึงแต่ Dogecoin ในหัว ถ้าเกิด crypto community เนี่ยนะเราแบบขอบคุณประเทศจีนเนี่ยนะเราให้รางวัลเขาหรือเราแบบ ยังไงอะนะผู้นำแต่ละประเทศเนี่ยแบบ ถ้าจีนต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของการจับคนจีนนะขุด Bitcoin หรือว่าแอบมาเทรด Bitcoin เนี่ยเราส่งตัวเราแจ้งสถานทูตส่งตัวเลยนะเรานะถือว่าช่วยประเทศจีนเลยไม่ต้องยุ่งกับคริปโตเคอเรนซีเลยเนี่ยนะผมว่าวันรุ่งขึ้นนะเพื่อนๆประเทศจีนประกาศเลยชายจีนอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปจะต้องขุด Bitcoin นะเพื่อนๆเพราะอะไรมนุษย์อะนะฮะให้ซ้ายอยากไปขวานะให้ Honda อยากได้ Toyota ประมาณนี้นะฮะ ผมถือว่า คนที่ออกกฎหมายควบคุมในจีนเนี่ยวันหนึ่งเขาจะต้อง เขาต้องรู้สึกผิดหวังต่อการตัดสินใจนะครับถ้าเกิด Bitcoin มันแตะแสนหรือมากกว่านั้นที่ Plan B เขาวางแผนไว้ที่เขาประเมินไว้นะเพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้นะครับคอมเมนต์เข้ามานะครับ เอาละมาพูดถึงเรื่องที่สามในเรื่องของ Polka Dot นะครับหลังจากที่นะครับ เอฟ ซี ของ Polka Dot เนี่ยรอคอยมานานแสนนานตอนนี้มันมีประกาศออกมาแล้วว่าจะเปิดการประมูล Parachain นะครับหรือ Parachain Auction อย่างเป็นทางการในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับ แน่นอนเราเห็นแล้วนะครับราคาของ Dot วันนี้ ติดเทอร์โบเลยนะฮะจริงๆข่าวของ Dot เนี่ยผม แทบจะไม่อยากอ่านเลยอันนี้นอกเรื่องนิดนึงนะเพื่อนๆคือแทบจะไม่ได้อยากมองมาสักพักหนึ่งเลยเพราะว่าในช่วงต้นปีตอนประมาณ เมษาพฤษภาเนี่ยนะครับคือผมตั้งเป้าไว้ว่าจะขาย Dot ที่ห้าสิบดอลลาร์ และตอนนั้นเนี่ยบางผมกล่าวว่าดื้อเลยยังไงก็ไม่ขายให้ห้าสิบดอลลาร์ค่อยขาย ตอนนั้นบาง Exchange มันขึ้นไป สี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า ดอลลาร์เลยนะครับขาดอีกยี่สิบห้าเซนต์อ่ะขาดอีกประมาณสิบบาทอ่ะมันได้ห้าสิบดอลลาร์แล้วแต่ผมไม่ยอมขายนะครับมันร่วงลงมาแบบแทบจะติดดินเลยอ่ะนะเพื่อนๆมันก็นะแสดงให้เห็นว่า ยังไงก็ตามแต่เราไม่มีทางที่จะทามหรือกะมากะตลาดได้เลยว่ามันสูงสุดเท่าไหร่ต่ำสุดเท่าไหร่นะครับ คือใครที่เป็นน้องใหม่เพื่อนใหม่นะเพื่อนๆนะครับพอได้กำไรมาแล้วเนี่ย ถอนกำไรมาหน่อยก็ไม่ผิดนะเพื่อนๆนะครับแต่ก็อีกนะสัจธรรมของโลกคริปโตเนี่ยถ้าผมขายไปวันนั้นมันอาจจะไปแปดสิบดอลลาร์ก็ได้นะครับหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับธรรมะนะเพื่อนๆนะคือผมไม่ให้แบบสายทำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆนะแต่ว่า มันปฏิเสธไม่ได้เลยนะในเรื่องของการเดินทางสายกลางการที่แบบ นะไม่โลภมากไม่อะไรมากเนี่ยนะทำให้ตอนนี้ผมนั่งรอมานานนะ แต่เอาละในเรื่องของ Parachain Auction เนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ ใครที่ไม่เข้าใจในเรื่องนี้ลองไป Google ดูนะเพื่อนๆนะฮะมัน คร่าวๆก็คือยกตัวอย่างว่า คนที่เป็นสตาร์ทอัพนะครับหรือ Developer ที่ต้องการทำ Decentralized Application บน Polka Dot Network เนี่ยนะครับก็ จะต้องไปประมูลเป็นประมูลสล็อตตรงนั้นนะครับก็ แข่งกับโปรเจกต์อื่นๆนะครับจะต้องไปประมูลสล็อตเพื่อแข่งกับโปรเจกต์อื่นๆส่วนเราเนี่ยนักลงทุนเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปผสมโรงได้นะครับเราเข้าไปมีส่วนร่วมได้ส่วนร่วมได้ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บทาง wallet หรือว่าทาง Exchange นะครับเราก็เหมือนกับคล้ายๆการ stake นิดนึงอ่ะเพื่อนๆนะฮะมันก็จะได้ ปันผลเป็นโทเค็นของโปรเจกต์นั้นๆมานะครับ มันมันลึกนิดนึงนะเพื่อนๆมันมีทั้ง crowdfunding มันมีทั้ง parachain slot ด้วยอะไรด้วยนะฮะลอง Google ลองหาอ่านดูนะครับเรื่องนี้แต่ เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ <laughs> ตอนแรกผมไม่อ่านข่าวดอทมานานนะถ้าเพื่อนๆจำได้นะคือผมแบบหมดอารมณ์กับเหรียญนี้นะเพราะว่าเราเกือบจะได้ถึงเป้าที่เราตั้งไว้แล้วแต่เราดันดื้อนะเพื่อนๆเอาล่ะนั่นก็คือในเรื่องของ Polka Dot นะครับ ทีนี้เรามาดูภาพบรรยากาศนะครับไม่ยังไม่มีข่าวนะครับเกี่ยวกับงาน Crypto Expo Dubai แต่นี่คือภาพบรรยากาศวันงานคร่าวๆนะสัก สี่ห้า ภาพนะเพื่อนๆซึ่งเอาล่ะเพื่อนๆตัดสินใจด้วยสายตาเองนะครับคืองานนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกนะยังไม่มีข่าวมาบอกว่าเขาคุยอะไรกัน speaker มีไฮไลท์มีอะไรเนื้อเนื้อยังไงนะแต่ถ้าดูรูป decoration การจัดแต่งบูธการจัดแต่งงานแล้วเนี่ยนะเพื่อนๆคือผมบอกได้เลยว่าตัวผมเนี่ยนะฮะ คือเห็นไปงาน Convention Center งานแสดงงานประชุมนิทรรศการเนี่ยบ่อยแล้วก็หลายที่ที่มีโอกาสนะไม่ว่าทุกที่เลยนะฮะทั้ง โคเอ็กซ์ ของเกาหลีของญี่ปุ่นของสหรัฐอเมริกาของไทยเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ประเทศไทยเรานะเพื่อนๆถึงแม้ว่า ต่างชาติจะรู้ว่าเราทำเป็นประเทศที่แบบนิสัยคนไทยเราแบบชิลๆสบายๆบางทีก็มาช้าบ้างอะไรบ้างเนี่ย แต่งานแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น Crypto Expo Thailand นะผมว่าเราทำได้ดีกว่านี้แบบ เป็นสิบเท่าอ่ะนะครับงาน Convention Center นะเพื่อนๆใครที่ไม่เคยไป Convention Center ต่างประเทศนะครับ ไบเทคบางนา Impact เมืองทองธานีเนี่ย เวลาเราจัดงานทีเนี่ยฝรั่งขนลุกนะเพื่อนๆนะฮะเราทำได้ดีมากๆผมว่า ในเอเชียเนี่ยเราแบบ อันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับนะ อันดับต้นๆเลยอ่ะเอางี้ดีกว่านะครับเอาล่ะทั้งนี้ก็จะจับตาดูว่ามันมีเนื้อเนื้ออะไรออกมาจากงานนี้นะครับน่าจะ คืน วันพรุ่งนี้เช้าหรือมะรืนก็อาจจะมีข่าวออกมานะครับในเรื่องของ Crypto Expo Dubai นะหวังว่ามีเงินจาก Middle East นะเข้ามาดันตลาดคริปโตเคอเรนซีของเราหน่อยนะครับ เอาล่ะเพื่อนๆนะครับนี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวันนะครับเช่นเคยนะครับการอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย ดูต่อไปครับผม